บางทีหนูอยากให้แม่ลองมาเป็นหมาดูบ้างนะ เพราะที่หนูยอมเนี่ย แม่จะได้รู้ไง ที่หนูทำเป็นกระดิ่งหางยอมให้แม่กอดหอมเช้ากลางวันเย็นอ่ะมันเพราะอะไร เพราะข้าวหนึ่งมื้อแค่นั้นแหละแม่
ดูลิ้นนะ
<laughs> โอ้
ดูลิ้นมันห้อยมันร้อน
หมาหรือหมูภู หมาหรือหมา หนูอยากให้แม่ลองเป็นหมาดูบ้าง อะไรคะลูกขา
ทำหน้า
พาหนูมาเที่ยวนะคะลูก
ถ่าย TikTok หนูแดงนะ หนูอยากลงแล้ว
หมาเป็นไร
กูมูจุยเลยทาลงไปมันคันแห้งแล้วข้างหลัง มันเพิ่งอือเสร็จ เฮ้ยหมามาเร็วแม่
โอ้ยหมาไม่เห่าหรอก
สวัสดีเจ้าเด็กน้อย
ดูไอ้นี่อยากจะไปเห่าเขา
เฮ้ยมีขู่
ดูมัน
อันแน่เก่ง
ดู หมาดู
หมาเห่าไหมลูกเห่าไหม เอา
หนี หมาหนี
หมางง
เอง
มาอ้อนอะไรคะลูก
แล้วมันซาซิมิ
ทำไมวัวไปไหนอยู่ตรงนั้น
ฮะ
สัตว์เลี้ยงของเราเด็กๆอุ้ยลูกๆน่ารักจังเลยค่ะ ลูกๆน่ารักจังเลยจ้า สัตว์เลี้ยงของเราน่ารักมากโชกุนโชกุนอะไร
เก่งมาก
ลูกๆสบายดีไหมคะ ลูกๆสบายดีไหมคะ